Lkung The-NublarCollector
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับผมแอลคุงอีกเหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อจากคลิป Archaeoceraptor Ghost รอบนี้ก็มาตามที่สัญญาไว้นะครับ Hammond Collection Allosaurus นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ พี่โฮมเขาหาล็อตแบบว่าล็อตด่วนนะมาชดเชยผมแทนแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่รอวังเด็กแล้วครับ พี่โฮมเองก็ไม่รอไม่ไหว ใครจะไปรอเดือนเมษาอย่างที่ผมบอกเลย คนอื่นเขาได้เล่นกันทั่วนาทาทิตตั้งแต่ เดือนพฤศจิกาปี 24 แล้ว แล้วคิดเหรอว่าคนเขาจะรออีก 5 เดือนเพื่อที่จะเล่นล็อตไทยอ่ะไม่มีทางอ่ะเขาก็ต้องเล่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเล่นได้อยู่แล้วแหละ ถ้าห่างกันสักประมาณเดือน 2 เดือนไม่ก็ 3 มากที่สุดเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่แต่ 5 เดือนเนี่ยใครจะไปรอ ก็ตามนั้นครับผมไม่รอละ มาเล่นล็อตที่หามาทดแทนเลยดีกว่า Hammond Collection Allosaurus อันนี้พี่โฮมเขาก็สั่งเป็นล็อตจากนอกเข้ามานะครับ เพื่อชดเชยกับการที่ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอของล็อตไทยนะครับ ก็ได้เล่นก่อนจะดีกว่า ก็อันนี้เป็น ไอตัว Hammond Collection ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดในไลน์เลยนะครับ เพราะว่าความสวยความพรีเมียมของมันเนี่ย โอ้โห แทบจะ1ต่อ1เลย อาจจะไม่ใช่1ต่อ1อาจจะมีบางส่วนที่ดีกว่า1ต่อ1ในหนัง ไว้มาแกะให้ดูทีหลังดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็คือแบบดูกล่องก่อน ก็จะมีโลโก้ Hammond Collection กับโลโก้ Jurassic World ที่เป็นโครงกระดูก T-Rex ตาม signature ของ Jurassic เลยนะครับ แล้วก็ Allosaurus ที่เป็นตัว render ของตัว figure นะครับ ซึ่ง ผมมองว่าควรที่จะทำ render ให้ตามันบอดข้างขวา เพราะว่า Allosaurus ใน Battle at Big Rock ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับใน Chaos Theory เนี่ย ตาขวามันแบบมีต้อกระจกสีขาวอยู่นะครับ แต่ตัว figure ไม่ได้ใส่มา ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรครับ เพราะว่า ชิ้นตาแก้วมันทำออกมาเป็นชิ้นเดียวกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ผมเลยมองว่ามันอาจจะเป็นการเปลืองวัสดุในการทำตาบอดชิ้นหนึ่ง ตาปกติชิ้นหนึ่งอ่ะเขาเลยทำมาเป็นตาปกติทั้งสองข้างเลย เพื่อให้คนเลือกเล่นเป็นตัวแบบว่าธรรมดาทั่วไปได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ให้มันตาบอดก็เอามา paint เองอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ซีเรียสข้อนี้ Allosaurus แล้วก็เหมือนของ Hammond Collection ทั่วไปเลยนะครับสำหรับ 8 ขวบขึ้นไปจาก Mattel แล้วก็ข้างๆ จะมี Inspiration มาจากเรื่อง Battle at Big Rock นะครับ ก็ตามนี้เลย ข้างหลังก็จะมีการอธิบายเหมือนกับตัวกันก่อนนะครับ อันนี้เหมือนกับว่าเขาแก้ใหม่ Battle at Big Rock แล้วก็ตัว render ของตัว figure แล้วก็มุมต่างๆของมันอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ผลิตที่เวียดนามนะครับ แล้วก็ Universal Studio Amblin อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ แกะกันเลย ก็เป็นตัววันนี้ที่รอคอยจริงๆเลยนะครับเนี่ย ผมรอมานานมาก คือตอนแรกผมจะรอล็อตวังเด็กนะ แต่พอรู้ว่าเข้าเมษาปุ๊บผมไม่รอแล้ว พี่โฮมเองก็เขาก็ไม่รอเหมือนกัน เขาเลยสั่ง ล็อตนอกเข้ามาชดเชยให้แทนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆฮะ ก็ พอออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนกับของคาโนทอรัสที่ผมรีวิวไปปีที่แล้วเลยนะครับ อันนี้ผมว่าไม่ต้องใช้คัตเตอร์หรอก ใช้นิ้วนี่แหละ ง่ายดี ใช้นิ้วน่าจะดึงออกง่ายกว่า เพราะว่าผมแรงเยอะไง โอเค ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ตัดไอตัวสลิงเลย ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอประกอบหางเข้าไปก่อน หางอันนี้ ไม่รู้มันจะถอดได้ไหมนะ แต่ เอ็นเขาบอกว่ามันดีไซน์ใหม่ แต่ผมว่าดีไซน์ใหม่จริงๆอะเพราะว่ามันยัดยากมากอะมันแน่นมากอะ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูกันที่ detail แต่ละจุดกันเลยนะครับผม โอเค มาดูกันที่งานปั้นช่วงหัวนะครับ ผมจะบอกว่า มันถอดแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่มันไม่ได้ถอดแบบมาแบบ 100% นะครับ ผมมองว่าหัวของไอ้ตัวนี้เนี่ย มันอารมณ์เหมือนกับว่าหัวของตัว Battle at Big Rock มาผสมกับสไตล์ของ Jurassic World Evolution นะครับ ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมพูดงั้น เพราะว่ารูปทรงหงอนของมันนะครับ มันจะมีความโค้งแล้วก็ เนียนกว่าไอตัว ของ Battle at Big Rock นะครับ ซึ่งตัว Battle at Big Rock จะมีหงอนที่มันจะนูนๆขึ้นมานะครับ ตามรูป นั่นนะครับ ซึ่งความโค้งของตัวฟิกเกอร์ไอตัวหงอนมันอะมันจะใกล้เคียงกับ Jurassic World Evolution ครับ ผมเลยมองว่าเขาอาจจะเอา reference มาจากไอตัว Evolution แล้วก็ตัว Battle at Big Rock เอามาปั้นผสม ให้เข้ากันนะครับ ผมมองว่าเป็นการผสมที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แม้ว่ามันจะไม่ตรงตามคอนเซปต์ของตัว Battle at Big Rock 100% แต่มันก็ยังมีความเหมือนอยู่นะครับ ไม่ได้บอกว่ามันแย่นะครับ ถือว่าดูดีมีสไตล์นะครับ แล้วก็ปากของมันเนี่ยจะเป็นล็อกๆนะครับ เนี่ยล็อกเปิดบนกับล่างนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากคาโนทอรัสที่เปิดทีเดียวพร้อมกันนะครับ อันนี้ จะ แยกครับระหว่างบนกับล่าง แล้วก็ฟันเนี่ยจะเป็นวัสดุที่นิ่มนะครับทำให้สามารถปั้นมาเป็นรูปทรงแหลมๆคมรูปทรงฟันดีๆได้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่แมทเทลพัฒนาขึ้นแบบมากๆเลยนะครับ ผมชอบที่หลังๆแมทเทลอะใช้ไอตัวนโยบายในการทำฟันของไดโนเสาร์ให้มันคมขึ้นอย่างนี้นะครับ ด้วยการใช้วัสดุที่ soft ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวพังผืดเนี่ยจะมีการเคลือบเงาอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นเนี่ย ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมลิ้นมันไม่ดำเหมือนกับตัวที่เคยเห็นเมื่อกันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวของ Battle at Big Rock แล้วก็ตัวของ Dominion นะครับ ที่เป็นดีไซน์ ตัวเต็มวัย ตัวสีอย่างนี้นะครับ สีของตัวเมียเนี่ย มันจะไม่มีลิ้นสีออกกรมท่าหรือว่าสีดำนะครับ ในขณะที่ตัวผู้ที่เป็นแบบตัววัยเยาว์ใน Fallen Kingdom นะครับ มีลิ้นที่ออกดำๆไม่ก็สีกรมท่านะครับ อย่างนั้นเลย ทำให้คนติดภาพจำของไอ้ลิ้นดำอย่างนั้นไปแล้วนะครับ แต่พอมาสังเกตตาม render แล้วก็ตัวโมเดลของไอ้ตัว Big Rock และ Dominion อีกทีหนึ่งจะเห็นว่าลิ้นของมันเป็นสีชมพูปกติ ไม่ได้เป็นลิ้นดำแบบตัวผู้นะครับ แล้วก็ลูกตาของมันเนี่ย แม้ว่ามันจะไม่ได้ตาเป็นต้อกระจกสีขาวเหมือนกับตัวใน Chaos Theory ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับในตัว Big Rock นะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสอะไร ถือว่าเป็นตัวเลือกสำหรับคนซื้อให้เอามาเล่นเป็นตัวปกติได้นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องสร้าง character ให้เป็นตัวใน Big Rock ก็ได้นะครับ อาจจะสร้าง character ให้มันเป็นตัวในแบบตัวใน Dominion ก็ได้นะครับ ที่เป็นคนละตัวกัน แต่ถ้าใครอยากเล่นเป็นตัว ใน Chaos Theory กับตัว Big Rock ที่เป็นตัวเดียวกันนะครับ นั่นแหละ ตัวที่มีต้อกระจก ข้างขวา ก็สามารถเอาสีขาวมาแต้มได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นเป็นตัว Dominion ก็ตามนั้นไม่ต้องทำ แล้วก็ตัวหนามหลังคอนะครับ จะเป็นวัสดุยางที่นิ่มนะครับ แล้วก็ปั้นมาได้รูปทรงกำลังดีมากๆเลยนะครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ detail ที่ปั้นมาเนี่ย ช่วงหน้าเนี่ยจะมีความลึกแล้วก็คมมากนะครับ แม้ว่าช่วงคอจะมีความ soft กว่าช่วงหน้าเล็กน้อย แต่มันก็ยังถือว่าลึก กว่าที่เคยเป็นมาเมื่อก่อนนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าจะใช้ไอตัว tool ในโปรแกรมปั้นเนี่ย ที่ทำให้ detail มัน smooth ไปนิดหนึ่งนะครับ แต่หลังๆนี้ความคมของ skin texture ของตัว figure หลังๆ มีความแบบ พรีเมียมอ่ะ บอกได้เลยว่าพรีเมียมสมกับตัวลาย Hammond Collection เลยนะครับ และอีกจุดที่ผมภูมิใจที่จะนำเสนอมากก็คือเรื่องสัดส่วนมันนะครับ แน่นอนครับไอตัวนี้สัดส่วนอาจจะยังไม่ perfect สำหรับ ดีไซน์ Battle at Big Rock หรือว่าดีไซน์ในหนังนะครับ แต่มันดีกว่าสัดส่วนในหนัง รู้ไหมครับว่าทำไม เพราะว่าสัดส่วนของ figure ตัวนี้นะครับ มีการอ้างอิงสรีระให้ใกล้เคียงกับ ตัวอโลซอรัสในชีวิตจริงเลยนะครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันตรงกับสัดส่วนในชีวิตจริงยังไง ก็ต้องบอกตามนี้นะครับ ขาที่ยาวกว่าไอตัวโมเดลในหนัง แล้วก็แขนที่ใหญ่กว่าตัวโมเดลในหนัง แล้วก็มือที่ใหญ่กว่าด้วยนะครับ บวกกับคอที่ยาวกว่าในหนังทำให้สัดส่วนเนี่ยมันใกล้เคียงกับอะโลซอรัสในชีวิตจริงมากกว่าอะโลซอรัสในหนังนะครับ ซึ่งข้อนี้แหละครับที่ทำให้ผมมองว่าสัดส่วนของตัว figure Hammond Collection Allosaurus เนี่ยมีสัดส่วนที่ดูดีกว่าสัดส่วนโดยรวมของหนัง มันจะอารมณ์เหมือนกับว่าหน้าตาแล้วก็ดีไซน์ของตัว Battle at Big Rock จากในจักรวาลจูราสสิกมาผสมกับสัดส่วน ของร่างกายที่ตรงกับอะโลซอรัสในชีวิตจริงนะครับ โดยผมมองว่าทาง Mattel อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันออกมาสัดส่วนตรงกับชีวิตจริงหรอก แค่บังเอิญทำแล้วมันดันไปตรงกับสัดส่วนชีวิตจริงเฉยๆ แต่ผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเขาใช้ ref สัดส่วนจากไอตัวในเกม Jurassic World Evolution นะครับ เพราะว่าถ้าดูตามรูป สัดส่วนเนี่ยมีความใกล้เคียงกับตัวฟิกเกอร์ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ผมเลยมองว่าเขาอาจจะใช้ ref จากไอตัวใน JV Evolution นะครับ ตามที่ผมบอกเลย แต่พอปั้นออกมาแล้วสัดส่วนมันดันบังเอิญไปตรงกับไอสัดส่วนของโครงกระดูกอัลโลซอรัสในชีวิตจริง ซึ่งนับว่าเป็นข้อดีหรือว่าเป็นผลพลอยได้มาโดยบังเอิญนะครับ ถือว่าแบบโอ้โห คือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้นึกถึงมุมนี้นะว่าสัดส่วนมันตรงกับไอตัวอโลในชีวิตจริง แต่พอมีนักบรรพชีวินวิทยาที่เข้ามาให้สัมภาษณ์เรื่องดีไซน์ของอัลโลซอรัสทั้งตัวฟิกเกอร์ที่ทำออกมา แล้วก็ตัวดีไซน์ที่ใช้ในหนังสั้นเนี่ย เขาให้สัมภาษณ์มาประมาณนี้นะครับทำให้ผมสังเกตว่าไอตัวนี้มันมีจุดที่อาจจะดีกว่าที่เราคาดไว้ตอนแรกนะครับ ซึ่งมันก็คือเรื่องสัดส่วนที่ดีกว่าในหนังนี่แหละ เป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจกับไอตัวฟิกเกอร์นี้มากขึ้นกว่าที่ผมมองตอนแรกนะ เป็นจุดที่ผมไม่ได้คาดคิดเลยนับว่าดี โอเค มาดูกันที่detail ต่อนะครับ อย่างที่ผมบอกเลย ขนาดของแขนเนี่ย มีขนาดที่ใหญ่กว่าอัลโลซอรัสใน Battle at Big Rock แต่มีขนาดที่ตรงกับสัดส่วนแขนของอัลโลซอรัสในชีวิตจริงนะครับ เป็นจุดที่ดีมากๆ แต่เรื่องมือเนี่ย พวกกรงเล็บไม่ได้ตรงกับในชีวิตจริงนะครับ เพราะว่ามือเนี่ยมันใกล้เคียงกับไอ้ดีไซน์ในหนังมากกว่า แต่เรื่องขนาดเนี่ยผมมองว่าสัดส่วนดีมากเลยครับ แล้วก็เรื่องข้อมือเนี่ย ถ้าใครอยากจะทำให้มันเป็นแบบ pronate หรือว่าไอตัวคว่ำลงหักลงอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่า DreamWorks อ่ะมันทำพังไปแล้วนะครับ ด้วยการทำให้อัลโลซอรัสในตัว Big Rock เนี่ย มันหักข้อมือได้นะครับ ซึ่งมันขัดแย้งกับสิ่งที่โผล่ในตัวหนังสั้นนะครับ เพราะว่าตัวหนังสั้นเนี่ยมันเป็นข้อมือแบบ supinate หรือว่าหันเข้าหากันเป็นท่าปรบมือนะครับ ซึ่งหันเข้าหากันเนี่ยมันจะเป็นแบบตรงหลักมากกว่านะครับ ซึ่งผมชอบแบบไอตัวข้อมือใน ตัว Big Rock นะครับ แต่ผมมองว่าทางทีมงานที่ทำตัวแอนิเมชันให้ DreamWorks เนี่ยเขาอาจจะไม่มีความรู้เรื่องข้อมือไดโนเสาร์หรือว่า anatomy ของไดโนเสาร์นะครับเขาเลยหักข้อมือของไดโนเสาร์แทบจะทุกตัวในเรื่องเลยนะครับ ซึ่งอัลโลซอรัสเนี่ยได้รับผลกระทบนั้นไปด้วยนะครับ ก็ถือซะว่าเป็นตัวเลือกแล้วแต่คนดู หรือว่าคนที่อยากจะซื้อไปเล่นเลยนะครับ ว่าจะให้มันหักข้อมือลงแบบใน Chaos Theory หรือว่าเป็นข้อมือถูกหลักแบบใน Big Rock ผมไม่ติดอะไรเรื่องนี้ แล้วก็ตัวเกล็ดบนตัวเนี่ยปั้นมาได้ค่อนข้างคมนะครับ ถือว่าเขาเลือกใช้ไอตัว tool หรือว่าตัวอุปกรณ์ในโปรแกรมปั้นเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ถือว่าพัฒนาขึ้นกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเกล็ดคล้ายๆกับเกล็ดจระเข้แล้วก็มีหนามไล่ขนาดเล็กไปถึงใหญ่ช่วงหลังสะโพกอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงกับดีไซน์ในหนังสั้นอย่างแท้จริงเลยนะครับ แล้วก็ตัวซี่โครงเนี่ยผมมองว่า มันก็ยังเป็นปัญหาเดิมอยู่นะครับ มันจะอารมณ์เหมือนกับว่าเชือกที่ใช้รัดแฮมอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อตอนรีวิวคาโน่นะครับ นั่นแหละ ก็ แมทเทลอาจจะต้องปรับปรุงในการใช้วิธีปั้นไอตัวซี่โครงของไดโนเสาร์ให้มันสมจริงกว่านี้หน่อยนะครับ ไม่ใช่ปั้นเป็นแบบหมูชาชู หรือว่าไอตัวเชือกรัดแฮมอะไรอย่างนั้น แต่มันก็สวยอยู่นะครับ ไม่ได้ถึงขั้นแย่หรือว่าเลวร้ายอะไรขนาดนั้น จุดที่วิจารณ์เนี่ยถือว่าวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาในฐานะผู้บริโภคนะครับ ข้อดีข้อเสียก็ว่าไปตามนั้น แต่ไม่ได้ถึงขั้นดูถูกเหยียดหยามไอตัวฟิกเกอร์ว่าแย่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ช่วงขานะครับ จะมีริ้วรอยรอยพับของผิวอะไรอย่างนี้นะครับ ผสมไปกับไอตัวเกล็ดของขานะครับ แล้วก็จะมีรูปทรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้วยนะครับ ผมมองว่า โอ้โห มีความพรีเมียมสมกับระดับของมันจริง ๆ เลยนะครับ แต่ข้อเสียที่ผมมองว่ามันมีกลับมามีปัญหาอีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องขนาดเท้านะครับ มันกลับมาใหญ่กว่าไซส์ปกติเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ไม่ได้ถึงขั้นโอ้โห ใหญ่เวอร์วังเป็นเท้าตัวตลกนะครับ แค่ใหญ่กว่าสัดส่วนปกติของมันเล็กน้อย แต่พอดูโดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ยังดีกว่าพวกของ T-Rex Raptor หรือว่าตัวของล็อตแรก ๆ ที่ Mattel ทำนะครับ ซึ่งเล็บเท้าก็ลงสีนะครับ เป็นสีออกเทาเข้ม แต่เล็บดิวคลาวไม่ได้ลงสี ซึ่งส่วนมาก Mattel ก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วนะครับ มีทำอยู่กับไม่กี่ตัวก็คือ T-Rex Giga อะไรอย่างนี้นะครับ มีแค่ 2 ตัวด้วยซ้ำมั้งที่ทำโอเค ไล่มาตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เกล็ดถือว่าคมมากนะครับ แล้วก็จะมีเป็นรอยพับของไอตัวขานะครับ เวลาขยับขาอะไรเงี้ยมันจะมีรอยตึงรอยพับของไอตัวผิวหนังของมันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมลืมบอกเลย ก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ต้องยอมรับว่าหลังๆนี้แมทเทลฟังเสียงแฟนๆ แล้วก็นำมาจำและนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาตัวฟิกเกอร์เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหางเนี่ยผมมองว่ามันก็อาจจะมีความซับซ้อนบ้างเล็กน้อย แต่พอสัมผัสแล้วมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเรียบเนียนไปเลยนะครับ มันก็ยังมีความสัมผัสถึง texture ผิวหนังได้อยู่ แล้วก็วัสดุมันจะเป็นยางนะครับ แล้วก็หางสามารถดัดได้นะครับ ซึ่งดัดได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ โอ้โหดัดแล้วแบบสะใจอ่ะ โคตรดี ซึ่งวัสดุตรงนี้ก็เป็นยางเหมือนเดิมนะครับ หนามทั้งหลังเลยเนี่ย เป็นยางหมดเลยนะครับ เพื่อ save ไม่ให้มันแบบว่าคมมากเกินไปนะครับ เพราะว่ามันทำรูปทรงมาคมอยู่แล้ว ถ้าใช้เป็นวัสดุพลาสติกอะไรเงี้ย มันอาจจะอันตรายต่อผู้ซื้อได้นะครับ โอเค มาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็น quality control หรือว่าตัว QC ที่บางครั้งแมทเทลอาจจะผิดพลาดนะครับ ก็คือเรื่องการลงสีนะครับ ตรงช่วงไหล่มัน ซึ่ง ปัญหาการลงสีเนี่ยมันจะมีของบางคนนะครับที่ลงสีเหมือนกับว่าเป็นรอยตัดช่วงไหล่ไปเลยนะครับคือตรงนี้มันจะแหว่งเป็นสีออก สีแทนไปเลยนะครับแล้วก็กลับมามีสีอีกครั้งหนึ่งในช่วงชิ้นไหล่นะครับมันจะประมาณแบบเป็นช่องโหว่เป็นช่องว่างอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งดูแล้วโอ้โห มันขัดลูกตาครับ ข้างนี้มันก็เกือบแล้วนะครับแต่อย่างน้อยมันก็ลงสีมาเกือบถึงช่วงไหล่นะครับเนี่ยมันจะอารมณ์คล้ายๆประมาณนี้เลยแต่ของผมไม่แย่เท่ากับที่คนอื่นได้กันนะครับของที่คนอื่นได้กันเนี่ยเขาจะประมาณแบบโอ้โหแหว่งกว่านี้เยอะเลยอันนี้ของผมถือว่าหยวนๆได้อยู่ ถือว่าดูดีนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเรื่องจุดขยับผมอาจจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่ามันก็ตามสไตล์ของ Hammond Collection นะครับขยับได้เหมือนกับหลายๆตัวเลย เพราะว่า Hammond Collection เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องการขยับ Articulation อยู่แล้วนะครับถือว่าเป็น Action Figure ที่เหมาะสำหรับสายไดโนเสาร์ของ Jurassic Park Jurassic World มากๆเลย เรื่องความยาวจากหางถึงหัวนะครับ ถ้าอยู่ในทรงยืนปกติจะอยู่ที่ประมาณ 21 นิ้วหรือประมาณ 53.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูง จะอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วถึงช่วงหงอนมันนะครับหรือประมาณ 20.5 เซนติเมตร ก็ถือว่าเป็น figure ที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ และสิ่งที่ผมอยากจะเอามาเทียบกับตัวนี้มากที่สุดก็คือ Allo Mainline นะครับซึ่งผมหยิบมาให้ดูแล้วนะครับ จะเห็นว่าอ้าวล้มอีก แป๊บหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าสัดส่วนของ Allo ตัว mainline เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ โคตรสำมะเลเทเมาเลยนะครับ โอ้โห เท้าเนี่ยมึงโดนเล็บขบทับมาหรือไงวะ แม่งเอ้ย ก็ขากับช่วงข้อเท้ามันเนี่ยโอ้โหรูปทรงผิดเพี้ยนพิสดารมากๆเลยนะครับ สั้นจิ๊ดเดียว ปั้นมาได้ยังไงเนี่ยแล้วก็หางเนี่ย โอ้โห เรียวเล็กเป็นหางหนูเลยนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยหางมันจะสั้นกว่านี้นะครับอันนี้เขาปรับความยาวเพิ่มซึ่งปรับความยาวเพิ่มแต่ไม่ปรับความหนาให้มันได้สัดส่วน ดูดิ สัดส่วนแบบโอ้โหสำมะเลเทเมามากๆนะครับแต่ตอนที่ยังไม่มี Hammond Collection Allosaurus ตัวนี้ยังถือว่าเป็น Allosaurus ของ Mattel ที่ดีที่สุดอยู่ดีนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ ไอตัวลิ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบสีออกกรมท่านะครับซึ่งเป็นภาพจำที่ติดตาสำหรับ Allosaurus ในจักรวาลจูราสสิกไปแล้วนะครับแต่พอมาดูไอตัว reference อีกทีหนึ่งจะเห็นว่าไอตัวดีไซน์ของ Battle at Big Rock กับตัว Dominion เนี่ยมีลิ้นที่เป็นสีชมพูปกตินะครับซึ่ง Hammond Collection เขาทำถูกแล้ว นับว่าต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะครับเป็นการพัฒนาที่ต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าใครอยากได้ Allosaurus Mattel แบบตัวเดียวจบ Hammond Collection ครับตอบโจทย์สำหรับทุกคน ตัว mainline เนี่ย ไปไกลๆ ไปนู่นเลย แล้วก็ต่อไปเอามาเทียบกับฟิกเกอร์โอเว่นเบน แล้วก็ไทเกอร์โกสนะครับ แล้วก็คาโนทอรัสเดมอนนะครับ ซึ่งที่ผมเอาเดมอนเข้ามาด้วยเนี่ย เพราะว่าตัวนี้สามารถเล่นเป็นตัวโดมิเนียนที่เป็นคนละตัวกับใน Big Rock ได้นะครับ เพราะว่ามันไหนๆมันก็ทำแบบตามข้างขวาเนี่ยไม่ได้เป็นต้อกระจกมาแล้วนะครับ ก็สามารถเป็นตัวเลือกให้กับ คนเล่นได้นะครับ ว่าจะเล่นเป็นตัวโดมิเนียนหรือว่าจะเอามาทำเป็นต้อกระจกสีขาวที่ตาขวา เพื่อเล่นเป็นตัวใน Big Rock อันนี้แล้วแต่คนในนี่เลยนะครับ แล้วแต่คนเลือกจะเล่น แต่เดี๋ยวอีกสักพักผมก็อาจจะเอาไปเพิ่มต้อกระจกสีขาวที่ตาขวาด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากเล่นเป็นตัวใน Chaos Theory ไง ซึ่งเป็น ตัวเดียวกันกับใน Big Rock นะครับ แต่ผมก็จะทำข้อมือเนี่ยให้ตรงกับใน Big Rock มากกว่านะ เพราะว่า <laughs> DreamWorks อ่ะมันพิสดารมันไม่มีความรู้เรื่อง Anatomy ไงเขาเลยทำพังด้วยการหักข้อมือของอัลโลลง ก็แล้วแต่คนจะเลือกเล่นเลย แล้วก็ไอตัวไทเกอร์กับโกสเนี่ยเอามาเพราะว่าทั้งอัลโล กับไอตัวอะโทซิแรปเตอร์เนี่ยโผล่ในโดมิเนียนกับ Chaos Theory ด้วยนะครับ แม้ว่าอัลโลจะเป็นคนละตัวกันก็เหอะ แต่สามารถเอามาเล่นเป็นแบบเป็นตัวในโดมิเนียนได้ ก็ประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายก็ตามสไตล์แอลคุงเลยนะครับ ป้าเร็กซี่กับกีก้าหรือว่าเจ้าเซฟนะครับ โดยถ้าทุกคนเห็นอย่างชัดเจนนะครับ จะเห็นว่า ตัวกีก้าเนี่ยมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับตัว Battle at Big Rock Allosaurus มาก ๆ เลยนะครับ จนทำให้โอเว่นเนี่ยสับสนเป็นเรียกกีก้าว่าเป็นอโล แต่เขาก็ไม่ได้ดูขนาดนะครับ จนเคล่าต้องมาพูดแก้ให้ว่ามันคือกิกาโนโทซอรัสนะครับ ก็ทั้งสองตัวนี้ในจักรวาลจูราสสิกเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับ ซึ่งมันก็นับเป็นญาติห่างๆกันด้วยแหละครับ แม้ว่าตัว ไอกีก้าเนี่ยอยู่ในวงคาค่า แล้วก็อโลเนี่ยเป็นอโลซอริดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เหมือนกับว่าวงของคาค่าที่กีก้าอยู่เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นวงปลีกย่อยของอโลซอรอยอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมต้องไปกลับไป recheck ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปอ่านข้อมูลอีกรอบหนึ่งว่าที่ผมพูดมาตะกี้มันถูกไหม ก็ถ้าผิดอย่าบ่นผมนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะกลับไปอ่านใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่ผมคิดว่าผมจำได้ประมาณนั้นนะ ก็ตามนี้นะครับ เล่นแล้วสวยเลย ส่วนความเห็นสุดท้ายของผมสำหรับ ตัว Battle at Big Rock Hammond Collection Allosaurus นะครับ ผมมองว่าเป็นฟิกเกอร์ที่ควรจะมีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไออันที่แล้วเป็น Ghost ใช่ไหมผมแนะนำนะ แต่ไม่ได้แนะนำถึงขั้นแบบโอ้โห เชียร์อะไรขนาดนั้น แต่ตัวนี้ผมเชียร์แบบมากๆเลยนะครับ ว่าให้ทุกคนควรมีประดับคอลเลกชันให้ได้เลย เพราะว่ามันติดอันดับหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดของ line Hammond Collection เลยนะครับ ผมให้ดีกว่าตัวคาโน่นะครับ แต่ไม่แน่ตัวคาโน่กับอัลโลตัวนี้นะ อาจจะอยู่ในระดับที่สูสีกันหรือว่าพอๆกันก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบอัลโลมากกว่าไงถือว่าเป็นคะแนนโอย ผมให้ตัวนี้ดีที่สุดเลย ถ้าใครสนใจผมแนะนำร้าน Monster Toy นะครับ หรือมีอีกช่องทางหนึ่งคือร้านณเดชน์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ผมมาตามสัญญาแล้วนะครับ ว่าจะมาทำคลิปไอตัวพวกนี้ให้ดู เพราะว่ามันกินเวลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่วังเด็กเนี่ยบอกว่าจะเอาเข้าเมษาผมเลยไม่รอแม่งเอาล็อตด่วนมารีวิวให้ดูก่อนเลย ก็ตามนี้นะครับ ไว้มีรีวิวตัวไหนเพิ่มเติม ผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ถือว่ารอบนี้ประสบความสำเร็จกับเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม